สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะมีทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ Nine of Swords The Wheel The Hangman Judgment Strength Page of Swords Eight of Wands Temperance Six of Cups Seven of Pentacles ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานนะ ช่วงนี้เหมือนถูกกำหนดเหมือนมีเป้าหมายในการทำงานที่ ที่ได้รับอยู่หรือเปล่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นงานที่ต้องเดินทาง เป็นงานที่ต้องสู้ เป็นงานที่เร่งรีบเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ตัวคุณก็สู้นะ สู้จนสุดใจ แล้วคุณตั้งใจ แล้วคุณก็รัก แล้วคุณก็เชื่อว่าคุณจะทำได้ สเตรงเข้ามา เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่ลุยงาน ภายนอกอาจจะดูอ่อนโยน ดูแบบบาง แต่จริงๆแล้วคุณเข้มแข็งมาก ถ้าพูดถึงว่าคนที่อดทนคนหนึ่ง คนที่เข้มแข็งคนหนึ่ง ยกให้ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่สู้งาน เป็นคนที่ไม่กลัว ไม่กลัวงานหนัก ไม่กลัวงานหินนะ เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็สู้ สู้ด้วยใจอย่างเต็มที่ ทำมันจนสำเร็จ เกี่ยวกับถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน ไม่ย่อท้อ อดทนมาก ทำจนสำเร็จ ทำจนได้เป้าหมาย ทำจนถึงกำหนดทิศทางที่ตั้งไว้เลยนะคะ คุณสู้จริงๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน และก็จะไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอทางตัน เจออุปสรรค แต่คุณก็ยังมีความหวัง หวังว่ามันต้องผ่านไปได้ หวังในเรื่องของความสำเร็จ หวังในเรื่องของชัยชนะ หวังในเรื่องของโชคลาภ หรืออะไรที่คุณ ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคุณแล้ว คุณเชื่อว่ามันต้องได้ ว่ามันต้องสำเร็จ แล้วมันก็เป็นไปอย่างที่คุณคิด ที่คุณตั้งเป้าไว้จริงๆนะคะ ด้วยพลัง พลังงานบวกๆ พลังใจที่คุณมีความเชื่อมั่นในงานที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณเลือกปฏิบัติว่ามันต้องได้ ว่ามันต้องสำเร็จ มีโอกาสเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นเกี่ยวกับในเรื่องของงานใหม่ หรือการเริ่มต้นงานใหม่ งานที่สอง งานที่สามเข้ามาด้วยความมั่นคง ซึ่งตัวคุณเหมือนเป็นนักวางแผนที่ดี หรือสามารถที่จะ คาดเดาเหตุการณ์ อาจจะรู้ไว้แล้วแหละนะ ในช่วงนี้น่าจะมีงานที่สอง งานที่สามเข้ามา อาจจะมีการติดต่อหรือพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ต้องรับผลบุญ รับผลดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน เป็นความรู้สึกที่มัน ที่มันดี ที่มันอุดมสมบูรณ์ ที่ ที่ตัวคุณคือพร้อมแล้วนะคะ ตั้งใจเผื่อใจไว้แล้ว เตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้รับงานชิ้นนี้เข้ามานะ แล้วก็เริ่มต้น ไปได้อย่างดีในเรื่องของความมั่นคง มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีความชัดเจนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นการเริ่มต้นงานที่ ที่มันไปได้ดี ที่มันไปได้สวย ที่มันไปได้ อาจจะเป็นงานที่เฉพาะทางหรืองานที่คุณถนัด แล้วก็อาจจะมี เสริมเข้ามาบ้างนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับ ชาวราศีสิงห์เองนะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อยากจะบอกอะไรไหม Five of Pentacles Nine of Cups Five of Swords เครียดนะ บางทีบางมุม คุณก็เครียด คุณก็เหนื่อย เหนื่อยกับงานที่ทำนั่นแหละ บางทีมันทุกข์ มันหาทางออกไม่ได้ เหมือนคนสิ้นหวัง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ เป็นคนที่สู้ชีวิต มี มีพลังใจพลังกายอย่าง อย่างเต็มเปี่ยม ยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความตั้งใจ แล้วคุณก็ทำมันได้จนสำเร็จ แม้อาจจะเครียดบ้าง บางคนเครียด บางคนเศร้า หาทางออกไม่ได้ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็พยายามจัดสรรแบ่ง แบ่งเวลา แบ่งงาน อะไรมันสำคัญก่อน ก็ ก็ค่อยทำนะคะ อะไรที่ยังไม่เร่งรีบก็ค่อยทำทีหลังนะคะ อย่าเครียด อย่าทุกข์มาก อย่าเอาปัญหา อย่าเอาทุกเรื่องมาไว้ที่ตัวคุณนะคะ พยายามปัด พยายามแบ่งออกไปบ้างนะคะ งานกระจายออกไปบ้าง บางทีอาจจะไม่ใช่งานของคุณโดยตรง ส่วนมากมักจะไปช่วย มักจะรับ ช่วยคนอื่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่น แล้วมันเป็นทุกข์ แล้วมันเสียใจ มันทำไม่ได้ แล้วมันเครียดตัวเอง มันกดดันตัวเองนะคะ กดดันตัวเองเนี่ย จนปวดสมองเลย จนเครียด เครียดแล้วทุกข์มาก เจอแต่คำวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดี บางครั้งไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย บางครั้งไม่ใช่งานของคุณเลย แต่มันเหมือนกับ คุณเป็นคนที่จิตใจดีแล้วชอบช่วยเหลือคนอื่น ก็เลยไป ไปช่วยเขานะคะ ไปช่วยเขา แล้ว สุดท้ายแล้ว ไม่ได้อะไรเลยนะคะ อืม สุดท้ายแล้วตัวคุณไม่ได้อะไรเลย แล้วแถมยังแบบต้องเป็นทุกข์ด้วย ต้องเป็นทุกข์ ต้องมีเรื่องราวที่ต้องให้แก้ ต้องปวดหัวแบบไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีสิงห์ คุณทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณทำในสิ่งที่คุณถนัด คุณทำในหน้าที่ของคุณนะให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณว่าง คุณค่อยไปช่วยเขา แต่คุณต้อง ยึดก็คืออันดับหนึ่งก็คืองานของคุณก่อนให้จบให้สิ้นให้มันดีก่อนนะแล้วค่อยไปช่วยคนคนอื่นนะคะเพราะบางทีทำไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณอาจจะทำแบบเหนื่อยฟรีก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ ใจดีเกินไปก็ก็เป็นทุกข์นะก็ลำบากลำบากตัวเองด้วยนะคะอึดอัดพูดไม่ได้นะคะกลืนไม่ได้คายไม่ออกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันเป็นความรู้สึกที่มันอึดอัดและมันกดดันนะคะไม่ได้อะไรเลยนะคะมีแต่เสียความรู้สึกเสียความรู้สึกเสีย ปวดสมองนะคะอืม เพราะฉะนั้นหันหน้ามาทำงานของตัวเองโฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากินของตัวเองไปก่อนละกันนะในช่วงนี้นะคะอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาโดยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าหรือยังไงนะคะพยายามนะคะพยายามเคลียร์ออกไปให้จบนะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินก็เริ่มดีขึ้นส่งผลมาจากในเรื่องของการงานถ้างานของคุณมั่นคงแล้วมันเดินหน้าต่อไปเป็นตามสเต็ปเพราะฉะนั้นเงินของคุณก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน มันเป็นความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินบางทีบางคนอาจจะมีโอกาสได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเหมือนมีใครบางคนสนับสนุนหรือมีแหล่งสถาบันการเงินช่วยเหลือมันเหมือนมันเป็นโอกาสเกิดขึ้นกับตัวคุณเป็นผลงานหรือเป็นอะไรจากที่คุณได้ร่ำเรียนมาได้กระทำก่อนหน้านี้แล้วมันสะสมแล้วคุณจะได้พบ ได้พบคนที่ช่วยเหลือนะคะโดยโดย โดยจริงใจอ่ะโดยจริงใจช่วยเหลือด้วยความเป็นมิตรนะคะเป็นมิตรเป็นห่วงแล้วก็ เขาเห็นแหละเห็นว่าตัวคุณเป็นคนที่ที่สู้งานแล้วก็ขยันแล้วก็อดทนมากนะคะก็ไม่แปลกที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณ เป็นอย่างดีนะในเรื่องของการเงินคุณจะไม่ทุกข์คุณจะไม่ลำบากงานนะคะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะไม่มากก็น้อย อืม สำหรับชาวราศีสิงห์คุณจะไม่ตกอับและมันเหมือนโอกาสที่คุณจะได้รับมันเหมือนเป็นบททดสอบมันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ฝีมือเป็นการแสดงผลงานเป็นการแสดงศักยภาพของตัวคุณให้เขาเห็นให้เขาเห็นในความสามารถให้เขาเห็นในความพยายามเขายอมรับตัวคุณคุณจะสูงขึ้นนะคะ จากการยอมรับจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานจากคนสนิทจากคนใกล้ตัวนะคะเขาเห็นผลงานของคุณคุณจะถูกผลักดันและยกตัวคุณให้สูงขึ้นแล้วก็การเงินของคุณมันจะดูมั่นคงขึ้นนะคะได้รับการช่วยเหลือ จาก จากคนสนิทจากคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนี่แหละคนที่เขาเล็งเห็นความความสามารถของคุณเขาก็พร้อมที่จะผลักดันทำให้คุณประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอยากจะบอกอะไรไหม Eight of Swords Four of Swords Nine of Swords ดาบทั้งสามใบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดแล้วก็กดดันตัวเองมาก มากแล้วคุณจะเหนื่อย นะคะ จากปัญหาเล็กๆน้อยๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะฉะนั้นพยายามเลี่ยงนะคะ แล้วก็อย่าไปทุกข์ อย่าไปอะไรกับสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ ที่มันเป็นปัญหานะ พยายามเคลียร์ แล้วก็อย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่ ที่มันเป็นทุกข์กับสิ่งอะไรที่มันเดิมๆ หรือว่า เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่บางทีอาจจะมีช่วงของการติดขัด เพราะอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป แล้วทำให้ตัวเองลำบากอยู่หรือเปล่า แล้วสุดท้ายแล้วตัวคุณที่เป็นทุกข์ แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้เลย มันเหมือนมันมัดตัวเอง เพราะความสงสาร เพราะความใจดีเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ช่วงนี้นะคะ ใครอยากมาหยิบยืมเงินหรืออะไรให้ความช่วยเหลือต้องดูดีๆ รู้หน้าไม่รู้ใจ สำหรับชาวราศีสิงห์ต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก อย่าใจอ่อนใจดีเกินไปนะคะ คนเราพอเขาอยากได้เขาก็พูดหวานอะไรมันก็ดีไปหมด แต่พอได้ไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณก็เป็นทุกข์นะคะ ไม่ได้คืนเลยก็มีนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ อะไรพอเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้นะคะ ศึกษาดูคนจริงๆนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักเหมือนถูกกำหนด เหมือนถูกตั้งกฎเกณฑ์ไว้ว่าจะต้องพบว่าจะต้องเจอคนแบบนี้นะ ความรักของคุณ เหมือนคุณเข้าใจความรัก ดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้ว ไม่ทุกข์ไม่สุข แต่เป็นคนที่อยู่ในระดับแบบกลางๆนะคะ มีก็ศึกษาก็คบกันไป ไม่มีก็ ตั้งใจทำงานหาเงิน มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ จากหน้าไพ่ณตอนนี้ไม่ทุกข์ไม่สุข แต่จะอยู่ได้ มีก็ศึกษาก็คบก็เรียนรู้กันไป ด้วยความเข้าใจ ด้วย ช่วงอายุของคนด้วยแหละ สำหรับชาวราศีสิงห์ บางทีคุณอาจจะผ่านอะไรที่มันแย่ๆมา หรือความรักที่มันไม่ลงตัว หรืออะไร ที่ต่างฝ่ายต่างต่างเข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ได้ บางทีอยู่แบบโสดก็ดีนะคะ อยู่แบบโสดก็ดี จะได้ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องเครียด อยากไปเที่ยว อยากทำอะไรก็ดูเหมือนอิสระ ไม่ต้องที่จะต้องรอ ต้อง ต้องคอย ต้องแคร์ ต้องตรวจเช็ค อะไรใครที่ไหนอย่างไรนะคะแต่ถ้าคนที่มีแฟนกำลังคบกันอยู่ เป็นความรักที่มันกำลัง กำลังดี กำลังพัฒนา ต่อยอดไปในเรื่องของความมั่นคงชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ ถามว่าชาวราศีสิงห์คุณต้องการไหม คุณก็ต้องการ ต้องการความรัก ต้องการครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ต้องการคนที่เข้าใจ คนที่เหมือนกลับบ้านไปแล้วมีคน ทำกับข้าวให้กินอยู่ด้วยกันไต่ถามกันมีความสุขนะคะ พูดคุยกันนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้คำว่าครอบครัว บางทีชาวราศีสิงห์คุณก็เหนื่อย คุณก็เครียดจากที่ทำงาน ก็อยากจะเจอคนที่เข้าใจ คนที่รู้ใจ เกี่ยวกับ ในเรื่องของความรักเพื่อที่จะพูดคุยกันนะคะ ก็มี แต่เหมือนช่วงเนี้ยเหมือนชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ดูจากหน้าไพ่แล้ว เหมือนคนกำลังปลูกต้นรักกำลัง in love อยู่กำลังมีความสุขอยู่ก็ได้นะคะ ไปในพร้อมๆในเรื่องของความมั่นคงนะคะ รักที่มันค่อยๆเติบโต เติบโตไปในเรื่องของความมั่นคง ใส่ใจดูแลกันบ้างนะคะ ใส่ใจดูแลห่วงใยกันบ้าง แล้วก็ เข้าใจแค่นั้นแหละนะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะมากมาย เขาแค่เข้าใจใส่ใจห่วงใยดูแล ถาม ถามความรู้สึกกันบ้างนะคะ แต่ถ้านิ่งเงียบเมื่อไหร่ไม่พูดไม่คุยกันเมื่อไหร่ นั่นแหละมันจะ จากเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องคุยกันบ่อยๆ มีอะไรไม่เข้าใจกันก็ต้องเคลียร์ เคลียร์กันให้จบ เพราะว่า คุณถ้าคุณนิ่งแล้วคุณจะดูน่ากลัวมากนะคะ แต่ถ้าคุณพูดคุณคุยคุณสนุกเมื่อไหร่ คุณจะ ดูเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วคนรักของคุณก็ต้องเข้าใจคุณ ต้องเป็นคนที่ใจเย็นจริงๆ แล้วก็เข้าใจชาวราศีจริงๆ เป็นคนที่ ใจอ่อนใจดีใจเย็นด้วยนะ คนรักของคุณนะคะ แต่ถ้าร้อนมาเมื่อไหร่มีแต่จะทำลายแล้วก็แตกหักกันไป เพราะชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนนะคะ คุณเป็นชาวธาตุไฟ อารมณ์ร้อน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง อีโก้สูง คนที่จะมาคบกับชาวราศีสิงห์ มารักกับคุณ มาเป็นแฟนคุณ คนนั้นเขาต้องใจเย็นจริงๆ แล้วก็ต้องเข้าใจคุณ แล้วก็ต้อง ทำ ทำงานหรือทำอะไรก็ตามในสิ่งที่คุณชอบ ถ้าอยากชวนไปเที่ยวหรือไปอะไรเหมือนแบบ คุณต้องการคนที่เอาใจแล้วก็เข้าใจคุณนะคะ ถึงจะ ประคับประคองถึงจะมีความรักชีวิตคู่ที่มันที่มันดีแล้วมันก็สามารถที่จะยืนยาวกัน ไปได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ